รู้แค่นี้เป็นแอร์แขกได้แน่นอน อย่างแรกเลยนะคะก็คือลิปสติกเนาะลิปสติกเนี่ยปากจะต้องเป็นสีแดง หรือเป็นสีบานเย็น เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าแอร์แขกเนี่ยเขาค่อนข้างชอบคนที่แบบดูแบบสดใส ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทาปากสีซีดๆไปมันจะดูแบบป่วยไง ฉะนั้นถ้าเราทาปากแจ่มๆไว้ก่อนเนาะมันจะทำให้เราดู fresh นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงอย่างเดียวนะ ชมพูบานเย็นก็ได้ค่ะ อันที่2นะคือเรื่องของเล็บนะคะ เล็บนะแอร์แขกเนี่ยเขาค่อนข้างชอบคนที่ทาเล็บนะ เล็บที่ควรจะทานะก็เป็นสีแดง สีชมพูบานเย็น หรือว่าจะเป็น French nail ก็ได้ หรือบางคนนะอย่างกาตาร์อย่างเงี้ย บางคนแบบทำเป็น glitter glitter ที่เป็นแบบเหมือนแบบมีมุกมุกเพชรเพชรนิดหน่อยอย่างเงี้ย กรรมการก็ชอบนะ ฉะนั้นอย่าลืมเรื่องของเล็บเลยนะคะ อันที่ 3สำคัญมากคือเรื่องของถุงน่อง หลายคนไม่รู้ว่าต้องใส่ถุงน่อง จริงๆครูกลับมองว่าเฮ้ยมันน่าจะมั่นใจนะเว้ย มันสามารถที่จะแบบกลบแบบทำให้ขาเราเนียนได้ ฉะนั้นถุงน่องสำคัญมาก เพราะว่าถุงน่องเนี่ยเป็นหนึ่งใน item ที่ทำให้เราเวลาเราแต่งตัวเรารู้สึกแบบ professional ฉะนั้นอย่าลืม และที่สำคัญคือเรื่องของสีถุงน่องนะ ขอแบบเอาแขนไปเทียบกับขา แล้วดูซิว่าเป็นสีเดียวกันไหมธรรมชาติไหม อันที่ 4 นะ ขนตาปลอมมาขอเถอะนะ คนไทยชอบนักนะติดขนตาปลอมเนี่ย เพราะว่าแบบอยากดูสวยสะพรัง เข้าใจว่าแบบสวยขึ้นแต่สายแขกเขาจะแบบ concern เรื่องนี้มากที่แบบชอบความหน้าธรรมชาตินิดนึงนะคะ แล้วก็เขากลัวว่าขนตาเนี่ยเวลาไปเสิร์ฟอาหารผู้โดยสารเนี่ยมันจะร่วงลงไปที่อาหารผู้โดยสารแล้วมันก็ไม่ hygienic Japan Airlines ก็เช่นกันนะไม่ว่าแต่เป็นสายแขกนะเขาไม่ให้เลยนะติดขนตาปลอมอ่ะ ฉะนั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ปัดมาสคาร่าหนาๆพอแล้ว และเคล็ดลับข้อสุดท้ายที่ไม่ควรมองข้ามคือการแว็กซ์ขน ขนแขนขนขาพอเด้ออย่างอื่นไม่ต้อง <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาจะดูว่าเราแบบดูสะอาดสะอ้านไหม เพราะว่าเราทำงานบริการใช่ไหมคะ มือที่ไปเสิร์ฟเขาเนียนไหม ฉะนั้นใครที่แบบมีจอนเนาะอีกอันนึงคือจอน ถ้าเกิดแบบมีเยอะมากก็ต้องแว็กซ์ออกไปเพื่อให้เราดูแบบสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ neat ด้วยค่ะ ฉะนั้น 5 ข้อนี้นะทำตามนี้สมัครแอร์แขกได้แน่นอน